ครับผมสวัสดีครับผมครับอยู่กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆครับวันนี้เรามี 3 รุ่นมานำเสนอครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการเครื่องเสียงแบบชุดเล็กหรือฟังแบบกระทัดรัดที่บ้านครับผมแนะนำเลยครับนี่ครับ3ตัวนี้ครับผมครับ3ตัวนี้ก็เป็นตัว DIY ที่เราผลิตขึ้นมานานพอสมควรครับและยอดฮิตมากที่สุดครับไม่ว่าเป็นตัวเล็กครับราคา 2,490 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับข้างในครับมีดอก2นิ้ว2ดอกครับผมข้างหลังก็มีเบสกระแทกหลังครับผมในตัวเขายังปรับเบสก็ปรับแหลมได้ครับผมครับตัวนี้ครับใช้งานแบบง่ายๆฟังในออฟฟิศฟังในห้องนอนชุดนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคน 1-2 คนครับตัวนี้ครับผมครับนี่น่ารักมากครับผม
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอน่ะไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังก็ไม่รู้อะไรนำพาให้ฉันมาเจอ
ต่อมาครับห้องใหญ่ขึ้นอีกหรือคนเยอะขึ้นอีกครับพัฒนามาอีกครับ 3,900 บาทดอก3นิ้ว2ดอกแหลมอีก2ดอกครับผมเพิ่มความดังขึ้นมาอีกสำหรับตัวนี้ก็ออกนอกพื้นที่ได้บ้างนิดหน่อยสำหรับ DIY ตัวนี้ครับผมความพิเศษของเขาก็เหมือนเดิมครับเพิ่มเบสได้เพิ่มกลางแหลมได้ครับก็มีวอลุ่มเร่งได้ตัวนี้ครับผมครับถือว่าครบทุกอย่างในตัวเดียวครับผมครับตัวนี้พิเศษด้วยครับมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยสำหรับตัวนี้ครับถือว่าอีกหนึ่งรุ่นครับที่แนะนำครับ 3,900 บาทเท่านั้นครับผมครับ
ที่อ่อนแอ ต้องพบกับความพ่ายแพ้ ที่วนเวียนซ้ำอย่างทุกทน ทุกครั้งมันคอยตอกย้ำ เจ็บแล้วไม่จำไม่ใช่คน ถ้าต้องการหลุดจากวังวน ต้องไม่ยอมทนอยู่อย่างนี้ จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บ ให้ปวดร้าวเพราะทำดีเท่าไหร ก็ได้เพียงความว่างเปล่าถ้าหากทุ่มเทให้คนที่
ทีนี้ขยับขึ้นมาอีกครับมีเงินอีกนี่ครับตะวันความดังอีกนี่ครับ 4,900 บาทเห็นไหมครับใหญ่มากตัวนี้ครับ 6.5 นิ้ว2ดอกแหลมอีก2ดอกครับโอ้โหครับบอกเลยว่าเสียงตัวนี้ครับออกนอกพื้นที่ได้สบายครับผมครับในห้องนอนในที่ทำงานไม่ว่าเป็นร้านกาแฟครับเบสแบบกระหึ่มลากๆแน่นอนเลยตัวนี้ครับผมครบทุกอย่างเหมือนกันครับเพิ่มเบสเพิ่มกลางแหลมครับตัวเช็คแบตสวิตช์เปิดครับมีครบทุกอย่างสำหรับตัวนี้ครับผมครับอันนี้ยังมีรูออกด้วยครับสามารถเชื่อมต่อ mix ต่อกับ mix สามารถใช้ไมค์ได้ในตัวนี้ได้เลยครับผม
อยากจะทำความรู้ จัก Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอหยุดทำให้ผมละเมอนะขอทีผมยังคิดถึงทุกวัน และยังฝันทุกทุกนาที ถ้าได้เจอกัน อีกสักครั้ง บาง บางก็ดีทำตัวไม่ชอบแล้วมาบอกว่ารักตัวเล็กแบบนี้เขาดูแลได้ไหมจะคอยตอบแชทคนละ every night คุยใช่มันน่าเบื่อลงมาเจอกันไหม ลองหาทางออกคำตอบทางบอกพอเดินตามฝันเลยหาทางออกมีแต่ you and I all night คุณบอกเราสองคงดีผมหาทางออกยิ้มไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารัก อยากรู้เธอชื่ออะไร อยากจะทำความรู้จัก Oh sexy little girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอ หยุดทำให้ผมละเมอนะขอทีในสักวันจะ
เป็นยังไงครับ3รุ่นนี้ครับผมครับตามราคาครับตัว 2,490 บาท ส่งฟรีถึงในบ้านครับก็เหมาะสำหรับคนที่ อยู่คนเดียว หรือทำงาน2คนครับหรือฟังในห้องนอน ฟังธรรมะ หรือฟังในห้องน้ำครับนี่ผมประจำเลยครับตัวนี้ครับเวลาอาบน้ำครับผมครับเปิดเพลงฟังตลอดครับได้อารมณ์ครับไปห้องน้ำไปไหนก็สามารถถือไปได้ตัวนี้ครับผมครับรักมากตัวนี้ครับผมครับตัว2ครับนี่ตัวนี้ก็ต้องการความใหญ่มากขึ้นความแรงมากขึ้นครับหรือห้องทำงาน 7-8 คนมากขึ้น ตัวนี้สามารถเอาอยู่ครับผมครับ 3,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับขยับไปรุ่นครับตัว 4,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เป็นดอก 6.5 นิ้ว 2 ดอกแหลมอีก 2 ดอก แค่ดอกก็คุ้มแล้วครับ 6.5 นิ้วถือว่าเป็นดอกที่ใหญ่มากได้พลังเบสที่แรงมากครับผมกับราคาแค่ 4,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับก็ฝากไว้ 3 รุ่น 3 ราคา ส่งฟรีถึงหน้าบ้านทุกรุ่นครับผมคุณครับผม